กิติชัยฟาร์มครับ ปลาที่ควรเลี้ยงในกระชังนะครับ ปลาหมอ ปลาดุกนะครับสองปลานี้นะครับ ส่วนปลาอื่นต้องการพื้นที่นะครับ ปลานิลก็ได้นะครับ แต่ว่าคุณต้องมีออกซิเจนเยอะนะครับ ถ้าเราไม่มีเราได้ปลาดุกปลาหมอนะครับ เพราะพวกนี้ใช้ออกซิเจนน้อยมากนะครับ เลี้ยงกระชังละ 30 เอ้ยตารางเมตรละ 30 ตัว ส่วนมากกระชัง2คูณ3ก็ 2 3 เป็น 6 6 38 ตกกระชังละ 200 ตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ อาหารก็เม็ดเล็กเม็ดกลางเม็ดใหญ่นะครับ ได้ระยะเวลากันไปนะครับย้ำอีกทีนะครับปลาดุกครับประมาณ 30 ตัวต่อตารางเมตร ปลาหมอก็ 30 ตัวตารางเมตร ปลาพวกนี้ถึงกระชังจะตัน แต่ว่าปลายังอยู่ได้นะครับ แล้วก็พอตันมันจะเขาเรียกอะไร จะคุยน้ำเล่นโคลนเล่นดินทำให้ขี้ตะไคร่หลุดนะครับ หรือว่าการกระชังเสร็จเลี้ยงปลานิลไว้ข้างนอกปลาดุกปลาหมอไว้ข้างในกระชังนะครับปลานิลจะกินขี้ปลาดุกปลาหมอนะครับทำให้เลี้ยงผสมผสานกันได้ แต่ไม่ควรเอามาใส่ในกระชังรวมกันนะครับ ควรแยกเป็นชนิดปลานะครับสำคัญเลยนะครับ เลี้ยงปลากระชังนะครับ ฝากติดตามเกษตรลงมือทำด้วยครับ สวัสดีครับ